อยู่ที่สกลเริ่มหนาวแล้วมื้อนี้ขิมก็สิทำแจ่วฮ้อนได้จ้า อันดับแรกขิมก็จะดังไฟเพื่อต้มน้ำซุปนะคะ ควันเยอะมากเลยทุกคน โบราณเขาว่าผู้ฮ้ายควรหนีผู้ดีควรเซ่อพอน้ำเดือดแล้วขิมก็จะเอากระดูกหมูลงไปต้ม ก็ตามด้วยสมุนไพรเด้อ ระหว่างรอนะคะขิมก็จะมาหมักหมูกันจ้า ซอยหมูขิมก็จะซอยต่อนบางๆนะคะ
พอซอยหมูเสร็จแล้วนะคะขิมก็จะใส่ไข่สองหน่วยเด้อ
แล้วก็ใส่ซอสหอยสามโบ่ง ใส่ซอสฝาเขียวสองโบ่งเด้อ ใส่รสดีครึ่งช้อน และใส่ผงหมักหมูนุ่มครึ่งช้อนเด้อ แล้วก็คลนคลนให้เข้ากัน พักไว้ สามสิบ นาทีจ้า
ส่วนของน้ำจิ้มนะคะ อันดับแรกก็จะคั้นน้ำมะขามเปียกจ้า ก็จะเอาพริกหอมแดงกระเทียมตะไคร้ข่าเบอร์มะกรูดลงไปคั่วนะคะ พอคั่วได้ที่แล้วเราก็เอามาตำให้แหลกจ้า
แล้วก็จะเริ่มปรุงน้ำจิ้มแจ่วกันเลยนะคะ อันขั้นตอนแรกก็จะใส่น้ำมะขามเปียกประมาณห้าจองค่ะ ใส่น้ำปลาประมาณสองจองจ้า แล้วก็ใส่น้ำตาลหนึ่งจอง อันต่อมาก็จะใส่เครื่องตำลงไปนะคะ ปรุงด้วยผงชูรสประมาณครึ่งช้อน แล้วก็จะใส่น้ำซุปกระดูกหมูลงไปประมาณสองทัพพีจ้า แล้วก็ใส่เกลือลงไปนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะมันจะเปิง
พอเสร็จแล้วก็ปรุงหม้อตักใส่ถ้วยตามด้วยมะนาวข้าวคั่วผักหอมนะคะ
ก็คลนคลนก็เป็นอันเสร็จสิ้นจ้า อันขิมก็จะเตรียมผักนะคะ ก็จะมีหมักอึผักบุ้งแล้วก็วุ้นเส้นจ้า ต่อมานะคะขิมก็จะมาปรุงน้ำซุปกันเลยเด้อ เทน้ำต้มกระดูกหมูลงไป
ตามด้วยพริกหอมแดงกระเทียมแล้วก็เบอร์มะกรูดจ้า
แล้วก็ใส่น้ำแจ่วที่เหลือลงไปประมาณสองจอง
ใส่น้ำกระเทียมดองประมาณหนึ่งทัพพี
แล้วก็ใส่ข้าวคั่วประมาณครึ่งทัพพี ก็เป็นอันเสร็จสิ้นจ้า แจ่วฮ้อนสูตรสาวภูไทมันเพื่ออยากกินไก่ลองเอฟตามเบิ่งสูตรนี้แซ่บแซ่บพี่น้องการันตีจากขิมเลย มาเด้อพี่น้องมากินน้ำแดว โอ้ยพูดไทยแล้วเจ็บกกลิ้น